เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ดิฉันนางสาวศรัญญา ธรรมกันหา
และดิฉันนางสาววริษาไข่ขุนทดค่ะ
ขอนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ทางด้านนาฏศิลป์พื้นเมืองชุด ฟ้อนพิมพาวันทาพระพุทธ
จากการค้นพบใบเสมาในอารยธรรมทวารวดี ที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นใบเสมาที่สลักเรื่องราวพุทธประวัติชาดก ตอนพิมพาพิลาป เป็นครั้งที่สมัยพระพุทธเจ้าได้ทรงเสด็จที่เมืองกรุงกบิลพัสดุ์และได้ทรงแสดงธรรมโปรดพระนางพิมพา ผู้เป็นพระชายาเมื่อสมัยครั้งก่อนออกผนวด ในครั้งนั้นพระนางพิมพาทรงรู้สึกเสียพระทัยเป็นอย่างมาก ที่เจ้าชายสิทธัตถะได้สละทุกอย่างเพื่อที่จะออกผนวด แต่เมื่อพระนางพิมพาได้ทรงสดับฟังธรรมที่พระพุทธเจ้านั้นได้เทศนาให้ฟังแล้ว จึงคลายความโศกเศร้าเสียพระทัย จึงเกิดความปิติโสมนัสเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา จนบรรลุโสดาบันปฏิผล พระนางพิมพาจึงได้สยายผมเช็ดพระบาทของพระพุทธเจ้า อันแสดงถึงความเคารพ ความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างสูงสุด ผู้สร้างสรรค์ผลงานจึงเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานการแสดงชุด ฟ้อนพิมพาวันทาพุทธ ในรูปแบบการฟ้อนโบราณคดีอีสาน เพื่อสื่อให้เห็นถึงความรัก ความเลื่อมใส ความศรัทธา และการเคารพบูชาของพระนางพิมพาที่มีต่อพระพุทธเจ้า ในฐานะเป็นพระพุทธศาสนิกชนที่เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสตร์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอเชิญรับชมการแสดงได้ ณ บัดนี้ค่ะ
โสภา ลัง งามจังจันแจ่ม แอมแซมสีดังดวงมณีฟ้า พิมพาแก้วผู้เปี่ยมล้นบุญญา ดังมาลาสุคนท่าหอยกลิ่น สีวันผ่องละออเอียดอิงฟ้า หักษาความภักดีเอาไว้ ตราบต่อสิ้นฟ้าดิน มาลายน้อมถวายหักให้พระพุทธา ขอยอเธอน้อมเกศาสายบูชาสายพระพุทธธรรม พิมพานาง มาวอนวายเกศาสายสยายน้อมลงแผ่น ยอท แห่ง พระสัมมา มาเป็นหอยอันทรงบุญ ส่องแสงธรรม อันงามแล้วโอเกตแก้วพิมพานมทรง องค์พระสัมมา พระโพธิญาณองค์พระสัมมา พระโพธิญาณ